อนิเมะปี 2024 นะครับก็เป็นอีกปีของอนิเมะที่มีอนิเมะสนุกๆมาเต็มเลย ไม่ว่าจะเป็นอนิเมะภาคต่อนะครับหรือจะเป็นอนิเมะที่มาใหม่ แต่ในวันนี้เราจะมาพูดถึงอนิเมะในซีซั่น Fall กัน ซึ่งเป็นซีซั่นที่อยู่ท้ายปีของทุกปี หลายๆคนเนี่ยคงถามว่า เอ้าพี่ แล้วทำไมพี่ไม่ทำทุกอนิเมะในปี 2024 เลยล่ะ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าถ้าให้ทำทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวกูตายได้นะครับ เพราะฉะนั้นขอทำแค่ซีซั่น Fall พอ งั้นก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเนี่ยเราไปสัมภาษณ์น้องๆกันก่อนดีกว่าว่าชอบอนิเมะเรื่องไหนในซีซั่น Fall กันบ้าง <coughs> สวัสดีครับคุณชอบอนิเมะเรื่องไหนในซีซั่น Fall ที่สุดครับ
Pom wa pom shorp dandadan mok mok krub por prap gup animation marndi mok mok nui lung gor d sud sud.
อืมครับผมแล้วคุณล่ะครับ
Pom Shop Re Zero Season Sam Mak Mak Krab por Marn Jai Mak Mak Krab.
อ๋อหมายถึงงานมันใหญ่ใช่ไหมครับ
Jai Krab.
อืมอย่างงี้นี่เองแล้วคุณล่ะครับ
Pom Shorp Animation Kong Blue Lock Season Song Mak Mak Karp.
อะไรนะครับผมได้ยินไม่ชัดเลยขออีกทีได้ไหมครับ
Pom War Pom Shorp Animation Kong Blue Lock Season Song Mak Mak Karp Time Hai Lu Suk Meun Te Born Nai Shivit Inclui Pen Animeti Masterpiece Mak Mak Karp.
ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้กันนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยนั่งดูสบายๆแล้วก็เอาขนมมากินด้วยนะครับเพราะคลิปนี้เนี่ยมันค่อนข้างยาวมากๆเลยทีเดียวโดยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าในคลิปนี้ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะมาพูดถึงอนิเมะที่มาใหม่ในซีซั่นนี้กันส่วนอนิเมะภาคต่อเราจะไม่พูดถึงมันมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นการ spoil เดี๋ยวจะดูไม่สนุกกันงั้นผมไม่พูดพร่ำทำเพลงละเราไปเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าครับ เมื่อนานมาแล้วได้มีคำกล่าวหนึ่งจากปากของยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งว่า Sometimes it takes a real man to become the best girl เอ้ยเพื่อนแต่ปกติแล้วพระเอกที่หน้าสวยมันมักจะโหดทุกคนเลยนะเว้ยอะไรของมึงวะมันจะเป็นอย่างนั้นได้ยังไงอะ
お前がギャンブルで借金を作ったのはお前がクズ野郎だっただけだろうが。
โอเค กูถอนคำพูดทันไหมเนี่ย เห็นพี่แกหน้าตาหวานๆแบบนี้นะครับ แต่พี่แกแม่งโคตรโหดเลย คือก่อนหน้านี้พระเอกเนี่ยเขาอยากจะเป็น Seeker อันดับหนึ่งเหมือนคุณปู่ที่จากไป แต่ทีนี้ไอ้พระเอกเนี่ยมันดันมีอาชีพเป็นนักเจรจา ซึ่งเป็นอาชีพที่กากที่สุดเลยก็ว่าได้ เพราะมันทำได้แค่บัฟเพื่อน นอกเหนือจากนี้ก็ทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วพอทีเนี้ยเพื่อนในปาร์ตี้ของพี่แกเนี่ยก็ดันทรยศนะครับ แล้วก็เอาเงินเก็บในปาร์ตี้ทั้งหมดเนี่ยไปเล่นพนันจนหมดเกลี้ยงเลย ถ้าเป็นคนอื่นคงจะให้อภัยใช่ไหมครับ แต่บักนี่นะครับมันไปตามล่าแล้วก็กระทืบซ้ำกระทืบซ้ำไม่พอขายเพื่อนตัวเองให้พ่อค้าทาสด้วยโหแม่งสุดจริงๆ คือมิตรภาพที่ทำมาทั้งหมดคือกูไม่สนอะไรทั้งนั้น คือกูแค่อยากได้เงินคืนอะแล้วมึงชอบไหมอะเพื่อนผู้ชายหน้าสวยอะก็ทรงเจ้ดีแต่มันเป็นผู้ชายดิ งั้นเหรออ่ะงั้นคราวนี้มึงลองดูนี่เดี๋ยว
萌え萌えキュン。メイドさんの時とどっちがドキドキした？
ถ้าผมบอกว่าผู้ชายคนนี้เป็นผู้หญิง คุณจะเชื่อไหมครับ นัดบอดวันนี้สาวๆอยู่ไหนครับอนิเมะที่ทดสอบความเกเรของคุณว่าคุณเกเรอยู่ในระดับไหนเพราะไอ้ผู้ชาย3คนที่คุณเห็นอยู่ตรงหน้านั้น มันเป็นผู้หญิงหมดเลย แต่มันแค่แต่งชาย ทีนี้คุณก็จะได้เห็นความรักของชายกับชาย เอ้ย ชายกับหญิงที่แสนโรแมนติกนะครับ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะว่าถึงเรื่องนี้มันจะทำขึ้นมาเพื่อตอบโจทย์สาววายก็ตาม แต่ถึงคุณจะไม่ชอบดูอนิเมะวายเนี่ย คุณก็ดูมันได้ เพราะแค่คุณจินตนาการว่าจริงๆแล้วผู้ชายที่เห็นตรงหน้านั้นเนี่ยเป็นผู้หญิงแท้ๆ แค่พวกนางทำงานในบาร์แต่งชายเฉยๆ แค่นี้คุณก็ไม่เป็นไรแล้วครับ แล้วมึงชอบไหมอะสรุป ก็ชอบอยู่นะ ดัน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 อนิเมะที่ถูกดัดแปลงมาจากมังงะ โดยผู้แต่งอย่างยูกิโนบุทัตสึอดีตผู้ช่วยของทัตสึกิฟูจิโมโตะผู้เป็นเจ้าของผลงานอนิเมะอย่าง Chainsaw Man และ Hell Paradise ซึ่งไม่ต้องพูดถึงฝีมือในการแต่งเรื่องของพี่เขาเลย เพราะมันพีคขั้นสุด โดยในเรื่องนี้พระเอกเนี่ยเขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริงนะครับ ส่วนนางเอกเนี่ยเขาก็เชื่อว่าผีมีอยู่จริงทำให้ทั้งสองคนเถียงกันแล้วก็ได้ไปพิสูจน์กันนะครับว่าสรุปมันมีจริงไหมซึ่งมันก็มีอยู่จริงทั้งคู่เลย และแน่นอนครับว่าการไปลองของกับเรื่องพวกนี้มันจะต้องมีบทลงโทษ พี่ครับแล้วพระเอกมันโดนอะไรเหรอครับ
あれ？
バナナを切り取りましょうか。
ใช่ครับ มันโดนขโมยไข่ ถ้าคุณเป็นคนชอบดูอนิเมะแนวโรแมน
ให้คุณดู DAN DA DAN
ถ้าคุณชอบแนวแอคชั่น
ให้คุณดู DAN DA DAN
ถ้าคุณชอบแนวดราม่า
ให้คุณดู DAN DA DAN
ถ้าคุณชอบแนว comedy
ให้คุณดู DAN DA DAN
ถ้าคุณชอบแนว horror
ให้คุณดู DAN DA DAN
และถ้าคุณชอบดูแนวซุกซน ให้คุณดูดันดะ
เฮ้ย
ดัน
อะไรมึงเนี่ย เดี๋ยวคลิปติดเหลือง เฮ้ย อะไรนะ อะไรแข็งนะ
คือนอกจากการเขียนของผู้แต่งมันจะพีคมากๆแล้วนะครับอนิเมะมันก็ทำถึงสุดๆ ต้องขอบคุณสตูดิโออย่าง Science SARU มากๆนะครับที่ทำงานภาพและแอนิเมชันได้ออกมาดีขนาดนี้ คือลายเส้นและงานภาพของเรื่องนี้มันมีเอกลักษณ์สุดๆเลย อย่างเช่นตอนที่ผีหรือมนุษย์ต่างดาวมันโผล่ออกมานะครับฉากต่างๆก็จะเปลี่ยนสีกลายเป็นสีโทนเดียว ซึ่งมันเป็นอะไรที่โคตรจะเท่ใครที่ยังไม่เคยดูเนี่ยผมแนะนำเลย คุณต้องไปดูให้ได้ครับ มีจดหมายมาส่งครับ อ๋อครับ อะไรวะเนี่ย เอ้ยเพื่อนมึงลองอ่านชื่อเรื่องนี้ดิไหนวะ เฮ้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวกูก็ติดคุกหรอกเอออ่านเถอะนะ <coughs> เมื่อภรรยาของผมกลายเป็นนักเรียนชั้นประถม
โอเคครับผมดูเหมือนตอนนี้ตำรวจจะบุกบ้านพวกผมมาแล้วเพราะฉะนั้นเราจะมาสรุปแบบสั้นๆนะครับคือเรื่องนี้ภรรยาของตัวเอกเนี่ยเขาได้เสียชีวิตลงนะครับเฮ้ยเดมึงเงียบปากดิหลังจากนั้นนะครับทำให้ตัวเอกกับลูกสาวจมอยู่กับความเศร้าตั้งแต่นั้นมานะครับแต่หลังจากนั้นเธอก็ได้เกิดใหม่มาเป็นนักเรียนชั้นประถมแล้วก็ได้มาหาตัวเอกที่บ้านนะครับคือเหมือนประมาณว่ากลับมาให้ครอบครัวหายคิดถึงนะครับซึ่งเป็นอีกเรื่องนึงที่อบอุ่นมากๆเพราะฉะนั้น
แล้วไงต่อทีเนี้ยไม่ต้องห่วงเพื่อนกูมีค้อนมึงไปเอามาจากไหนวะถ้าอย่างนั้นระหว่างที่รอเพื่อนผมทุบกำแพงอยู่นะครับเราจะมาพูดถึงอนิเมะเรื่องอื่นๆกันก่อนดีกว่านายโดดเดี่ยวพิชิตต่างโลกนะครับอนิเมะที่ตัวเอกนะครับถูกอัญเชิญไปต่างโลกพร้อมกับโดนยัด skill กากๆให้ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับต่างโลกในโหมด hard นะครับ Goodbye Dragon Life นะครับอนิเมะที่ตัวเอกเป็นมังกรผู้โดดเดี่ยวและถูกฆ่าลงนะครับแล้วก็ได้เกิดใหม่เป็นมนุษย์นะครับ Acro Trip นะครับอนิเมะสาวน้อยเวทมนต์ที่ตัวเอกหลงใหลในสาวน้อยเวทมนต์และอยากทำให้สาวน้อยเวทมนต์เจิดจรัสอีกครั้ง Trillion Game นะครับอนิเมะธุรกิจที่ตัวเอก2ตัวอยากจะเป็นเจ้าโลกในวงการธุรกิจนะครับปูนิรุสลามน้อยน่ารักนะครับเรื่องราวของตัวเอกที่สร้างสลามขึ้นมาแต่พอโตขึ้นสลามตัวนั้นมันก็กลายเป็นผู้หญิงนะครับนีน่า The Starry Bride นะครับเรื่องราวของตัวเอกที่เป็นเด็กกำพร้าแล้วต้องมาเป็นเจ้าหญิงเพราะเจ้าหญิงคนเก่ามันเสียชีวิต
กำแพงแตกแล้วเพื่อน
จริงเหรอหนีดีรออะไรอ่ะ
は一つの秩序に統合される。
それを教会公認の天動説に対して地動説とでも呼ぼうか。
ทุกคนครับ ถ้าให้พูดถึงอนิเมะที่ทำให้ผมขนลุกมากที่สุดนะครับ ก็คงจะเป็นเรื่องนี้เลย ในต้นศตวรรษที่ 15 ผู้คนได้เชื่อว่าโลกนั้นคือศูนย์กลางของจักรวาล และหากใครที่คัดค้านทฤษฎีนี้จะถือว่าดูหมิ่นพระเจ้าและถูกประหารชีวิต ซึ่งพระเอกเขานั้นก็คิดว่าโลกเนี่ยคือศูนย์กลางของจักรวาลนะครับ เพราะเขาเชื่อในทฤษฎีหลาย ๆ อย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่วัตถุตกลงพื้น หรือเรื่องที่ดวงดาวโคจรรอบโลก และพระอาทิตย์ที่ขึ้นในทุก ๆ เช้า ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเพราะโลกเป็นศูนย์กลางของจักรวาล จนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็ได้ไปพบเจอกับคนนอกรีตคนหนึ่งที่ได้ทำวิจัยต้องห้ามอยู่ ซึ่งสิ่งที่คนนอกรีตคนนั้นได้พูดกับพระเอก มันจะทำให้เปลี่ยนความคิดของเขา ไปตลอดกาล จริงๆ แล้วโลกมันเป็นศูนย์กลางของจักรวาลจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าเกิดดวงดาวและดวงอาทิตย์ไม่ได้เคลื่อนไหว แต่สิ่งที่เคลื่อนไหวคือโลกล่ะ ที่ทุกๆวันมียามเช้าเพราะโลกหมุนรอบแกนตัวเอง และที่ฤดูกาลมันเปลี่ยนไปเพราะโลกมันโคจรรอบดวงอาทิตย์ ที่มันเป็นอย่างนั้นได้ เพราะอะไรน่ะหรอ เพราะดวงอาทิตย์คือศูนย์กลางของจักรวาลยังไงล่ะ นี่แหละคือความจริง เพียงแค่ผู้คนในโลกนี้กำลังโกหกตัวเอง เพียงแค่คนในโลกนี้ เชื่อว่าพระเจ้าเป็นคนกำหนดให้ เพียงแค่พวกเขานั้นยึดติดกับสิ่งที่เขาคิดไปเองว่ามันงดงาม แต่สิ่งที่ผู้คนนั้นหลีกเลี่ยงไม่ได้คือ ความจริง ซึ่งคนนอกรีตเหล่านี้จะสามารถเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ได้ไหม อันนี้ต้องไปตามดูเอาเอง และนี่ก็คือสาเหตุที่อนิเมะเรื่องนี้เป็นอนิเมะม้ามืดที่สุดประจำซีซั่น เพียงแค่คุณดูแค่ 3 ตอนแรก คุณจะชอบมันอย่างแน่นอนครับ ในซีซั่นนี้นะครับเราก็มีอนิเมะ maid สาวน่ารักที่โหดนิดหน่อยละมั้ง คือในเรื่องนี้พระเอกเนี่ยเขากำลังคลุกตัวนอนอยู่ดีๆนะครับ แต่จู่ๆก็มีคนมากดกริ่งที่หน้าบ้านนะครับ เมื่อเขาเดินไปดูก็ได้พบว่ามีสาวสวยที่แต่งตัวเป็น maid กำลังรออยู่ หลังจากนั้นเธอก็ได้บอกพระเอกว่าให้จ้างเธอเป็น maid หน่อยนะครับ ซึ่งเธอคนนี้เนี่ยนางเป็นนักฆ่ามาก่อน แต่เธอนั้นจะให้พระเอกจ้างเป็น maid และการที่คุณจะมาสมัครเป็น maid คุณจะต้องมีคุณสมบัติในการทำงานบ้านใช่ไหมครับ แต่ยายนี่มันทำงานบ้านไม่เป็นเลย อ๋อ แต่มีเรื่องหนึ่งที่เธอเก่งอยู่นะ นั่นก็คือ หั่นผัก ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็เป็น love story ดีๆอีกเรื่องหนึ่งในซีซั่นนี้เลย ถ้าให้พูดถึงอนิเมะเกาๆในซีซั่น Fall เราก็มีเหมือนกันครับ โดยเริ่มเรื่องพระเอกเนี่ยเขามีความฝันอยากจะเป็นนักล่าสมบัติที่แข็งแกร่งไปพร้อมกับเพื่อนๆนะครับ แต่ทีนี้คือเพื่อนของเขาแต่ละคนเนี่ยมันเก่งกันเกินไปนะครับ เขาเลยรู้สึกน้อยใจก็เลยไปบอกเพื่อนๆว่ากูขอลาออกนะเพื่อน แต่เพื่อนๆมันก็บอกว่ากูไม่ให้มึงออก มึงไปเป็น leader ปาร์ตี้แล้วกัน เวลาผ่านไปหลายปีนะครับปาร์ตี้ของเขาก็เป็นที่โด่งดัง และพระเอกก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมาก ว่าเขานั้นเป็นคนที่ลึกลับ และมีพลังที่แข็งแกร่งเกินไป อุ้ยเพื่อนอย่างนี้มันต้องเก่งมากๆเลยใช่ไหมเนี่ย เปล่าเลยครับ จริงๆ แล้วมันไม่ได้เก่งเหี้ยอะไรเลย แต่งงานที่ว่านี้เรื่องจริงเหรอครับ เรียกได้ว่าเป็นอนิเมะ romance ของผู้ใหญ่ 2 คนนะครับที่ทำงานอยู่ในบริษัทเดียวกัน ซึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยเป็น introvert นะครับ มีอยู่วันหนึ่งเนี่ยทางผู้จัดการเขาต้องการคนไปทำงานอยู่ที่阿拉สกานะครับและอย่างที่รู้กันเขาทั้งคู่นั้นไม่อยากไปแน่นอนครับกูคุยกับคนกูยังไม่กล้าคุยจะให้กูไปทำงานที่ต่างประเทศอีกเหรอถ้าถามว่าคนที่เป็น introvert แบบนี้จะแก้ปัญหายังไงเหรอ ใช่ครับ แต่งงานแม่มเลย What the fuck คือนอกจากจะหลอกคนในบริษัทแล้วยังหลอกครอบครัวตัวเองอีกนะครับ คือเขาทั้งสองคนเนี่ยยอมสร้างความสัมพันธ์ปลอมๆขึ้นมาเพราะแค่เหตุผลเดียวคือไม่อยากไปต่างประเทศ แค่นั้นเลยครับ อะไรวะโคตรไร้สาระเลยนี่หว่า แต่งงานปลอมๆเนี่ย แล้วเมื่อไหร่มึงจะมีแฟนจริงๆกับเขาบ้างอะ โอเคโอเคกูพูดเล่นเพื่อน
あと2年。
ええ、このままですと残念ながら。
ไอเชี่ยมึงเปิดเรื่องมาแบบนี้เลยเหรอ นี่คือเรื่องราวของพระเอกที่ชีวิตเขาดิ่งขั้นสุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่โดนหลอกเทรดหุ้นทำให้หมดเนื้อหมดตัว และไม่มีเงินจ่ายคืนเจ้าหนี้เลยทำให้โดนเจ้าหนี้ตามล่า หรือจะเป็นเรื่องที่บ้านโดนทุบทิ้งนะครับ แถมชีวิตเขาเนี่ยก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 2 ปีนะครับ ในเมื่อเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของชีวิต คุณคิดว่าพระเอกมันจะทำอะไรครับ
今あった。
ใช่ครับ ตกปลา ตั้งแต่ที่พระเอกเนี่ยเริ่มตกปลานะครับ เขาก็ได้รู้จักความหมายของชีวิตและมิตรภาพใหม่ๆ อีกอย่างหนึ่งที่ผมประทับใจในเรื่องนี้นะครับก็คือในเรื่องนี้มันมีตัวละครไทยในเรื่องด้วย ซึ่งปกติแล้วเราจะไม่ได้เห็นกันบ่อยๆนะครับ และนอกจากจะมีตัวละครไทยแล้วนะครับ ยังมีอาหารไทยในเรื่องอีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นผัดไทยหรือปลานึ่งมะนาว บอกเลยว่าเรื่องนี้ได้ใจคนไทยแน่นอนครับ คราวนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าเรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ
โอ้ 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 my god.
คือก่อนหน้านี้พระเอกเนี่ยเขาเป็นเด็กกำพร้ามาก่อนนะครับ ความฝันที่ยิ่งใหญ่ของเขาก็คือการเป็นหมอ และหลังจากนั้นเขาก็ได้ถูกรับเลี้ยงโดยศาลเจ้าอามากามิ ซึ่งเงื่อนไขในการอยู่ที่ศาลเจ้าอามากามินั่นก็คือการหมั้นกับมิโกะคนใดคนหนึ่งใน 3 คนนี้ ซึ่งพระเอกมันก็ยอมดูตัวกับทั้ง 3 คนนะครับ เพราะถ้าไม่แต่งงานกับใครสักคนเลย ทางเจ้าอาวาสเขาก็จะไม่ให้อยู่ต่อนะครับ และถ้าพูดถึงงานภาพเรื่องนี้ก็ทำออกมาได้ดีเป็นอันดับต้นๆในซีซั่นนี้เลยสำหรับใครที่มองหาอนิเมะฮาเร็มอยู่ เรื่องนี้ก็อาจจะตอบโจทย์คุณก็ได้นะครับ มันก็ถึงเวลาแล้วครับทุกคนที่เราจะมาพูดถึงอนิเมะภาคต่อ มาดูกันว่าในซีซั่น 4 นะครับจะมีเรื่องไหนที่น่าสนใจกันบ้าง ในซีซั่นนี้นะครับเราก็มี Shangri-La Frontier นักล่าเกมขยะภาค 2 Bleach เทพมรณะ สงครามเลือดพันปีภาค 3 SAO Alternative Gun Gale Online ภาค 2 Re:Zero ซีซั่น3 ที่ดูเหมือนว่าเอมิเลียจะโดน buff โหดไปหน่อย Danmachi ซีซั่น5 Dragonball Daima ที่ทำขึ้นเพื่อฉลองครบรอบ 40 ปีดราก้อนบอลนะครับ One Piece Remake ภาคเกาะมนุษย์เงือก แล้วก็ต่างโลกอีก 1 2 3 3 เรื่องนะครับผมเพื่อนแต่มึงลืมพูดเรื่องหนึ่งไปหรือเปล่า อ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนมึงดูนั่นดิ
シュートモーションってからのジャンピンターン。はじめまして日本、俺が凪誠士郎だ。
Oh my god มันมีแอนิเมชันแล้วไอ้เหี้ยต้องบอกกันเลยนะครับว่า Blue Lock เนี่ยเป็นมังงะที่ได้รับความนิยมสูงสุดในปี 2023 นะครับ และเป็นมังงะที่ได้รับความนิยมมากกว่าจูจุสึไคเซ็นวันพีซและโอชิโนโกะนะครับ คือทุกคนเนี่ยก็รู้กันดีว่ามังงะเนี่ยมันดีจริงๆ แต่มึงไม่ต้องให้เกียรติมังงะขนาดนั้นก็ได้ กูนึกว่าดูสไลด์ PowerPoint อยู่ ผมจำได้ดีเลยนะครับว่าช็อตที่มีแอนิเมชันเนี่ยคือมีแค่ฉากเดียวเลย คือฉากที่จิกิริมันวิ่งอยู่ทางฝั่งขวาของสนามนะครับ แล้วที่เหลือพี่ ภาพนิ่ง แต่ดูเหมือนว่า Blue Lock เขาจะ comeback กลับมาได้ในตอนที่แข่งกับ U20 นะครับ คือถึงมันจะมีฉากที่เป็นสไลด์ PowerPoint อยู่บ้าง หรือท่าวิ่ง Roblox ของตัวละครนะครับ แต่อย่างน้อยมันก็มีแอนิเมชันบ้างแล้ว เพราะฉะนั้นแบบนี้ยังพอรับได้ครับ เพื่อนแล้วเรื่องนี้มันเป็นอนิเมะฟุตบอลจริงๆเหรอวะ ใช่ดิทำไมยังไม่ใช่อะ โอเค เอาเป็นว่าเราไปที่เรื่องต่อไปดีกว่าครับ เรื่องนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวละครเอกที่อยากเป็นนางร้ายเหมือนกับตัวละครในเกมเกมหนึ่งที่เธอเล่น และเธอนั้นเนี่ยก็เบื่อตัวละครนางเอกนะครับ เพราะมันดูเสแสร้งเป็นคนดีเกินไป เธอก็เลยคิดว่าถ้าชาติหน้ามีจริงเนี่ยอยากจะเกิดใหม่เป็นนางร้ายเพื่อให้ประวัติศาสตร์ต้องจารึกนะครับ ซึ่งสิ่งที่เธอปรารถนาเนี่ยก็เป็นจริง เธอเลยพยายามฝึกฝนและเล่าเรียน เพื่อเป็นนางร้ายที่เลวร้ายที่สุด แต่มันดันทำให้เจ้าชายนั้นหลงเธอหัวปักหัวปั๊มซะงั้น แล้วแบบนี้กูจะได้เป็นนางร้ายไหมเนี่ย Ranma 1/2 Remake เรียกได้ว่าเป็นอนิเมะที่ฉายตั้งแต่รุ่นคุณพ่อผมนะครับ แล้วก็ได้ถูกนำมารีเมคโดยสตูดิโออย่าง MAPPA สตูดิโอที่ทีมงานไม่ค่อยได้นอนนะ โดยในเรื่องนี้พระเอกเนี่ยเขาได้ตกลงไปในบ่อต้องสาปที่มีผู้หญิงเสียชีวิตนะครับทำให้เขานั้นกลายเป็นผู้หญิง แต่ถ้าเขาแตะน้ำร้อนเมื่อไหร่เขาก็จะสามารถกลับมาเป็นผู้ชายได้ แล้วทีนี้ทางคุณพ่อของพระเอกเนี่ยเขาบังคับให้พระเอกไปแต่งงานกับลูกสาวของเพื่อนเขานะครับ ซึ่งก็เลือกเอาเลยละกันว่าจะตอกตะปูหรือตีชิงอะนะ บอกเลยว่าเวอร์ชันรีเมคเนี่ยทำออกมาได้ดีมากทั้งงานภาพและแอนิเมชันโดยที่ยังคงความเป็นเอกลักษณ์ของรันมาไว้อยู่ เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่งานดีสุดๆในซีซั่นนี้เลย เมื่อจอมมารได้พ่ายแพ้กับผู้กล้าทำให้เขาต้องเสียชีวิตลง แต่หลังจากนั้นเขาก็ได้ตื่นขึ้นมาในยุคของไซเบอร์พังที่หลาย ๆ อย่างเปลี่ยนไปมากทำให้เขาไม่สามารถสู้ใครได้เหมือนแต่ก่อนแล้ว พูดได้ง่ายคือตก meta ในเมื่อสู้ใครไม่ได้ หางานแล้วก็ไม่มีใครอยากรับ คุณคิดว่าท่านจอมมารเขาจะไปทำอะไรต่อดีครับ
こんばんもさん、どうも、上明の者ども。
หลังจากที่เขาผันตัวไปเป็นสตรีมเมอร์นะครับเขาก็ได้มีแฟนคลับเป็นจำนวนมาก เพราะว่าคาแรคเตอร์ของท่านจอมมารเนี่ยทั้งคำพูดคำจาและน้ำเสียงนะครับก็ดูเหมือนคนยุคโบราณมาเลยทำให้เขามีผู้ติดตามถึง 1 ล้านคนในระยะเวลาสั้นๆ แล้วเขาก็ได้ buff กำลังใจจากแฟนคลับทำให้พลังของเขาเริ่มกลับมาทีละนิดนะครับซึ่งเรื่องนี้ผมว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สนุกมากๆแต่คือมัน underrated สุดๆเลยเพราะฉะนั้นใครยังไม่เคยดูเนี่ยคุณต้องไปลองดูแล้วล่ะครับ
私はその年齢的に。
理想的だ。余裕を持つならあと2、3歳は下でもよかったが、僕の完璧な幸せ家族計画はこれくらいで揺るぎはしない。
มันอยู่ตรงนั้นครับคุณตำรวจจับมาเลยครับ นี่คือเรื่องราวของนางเอกที่ได้ล่วงรู้ความลับของเจ้าชายที่เป็นคู่หมั้นของตนเองนะครับว่าเจ้าชายนั้นมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับน้องตัวเอง ก็คือมันกำลังก้าวข้ามศีลธรรมอยู่ทำให้นางเอกเนี่ยถูกประหารชีวิตเพื่อเป็นการปกปิดความลับนะครับแต่หลังจากนั้นเธอก็ได้ถูกย้อนเวลากลับมาเมื่อ 6 ปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงเวลาตอนที่เจ้าชายคนนั้นจะมาขอนางเอกเป็นคู่หมั้นนะครับและแน่นอนครับก็ต้องหนีดิรออะไรอ่ะแต่หนีไปหนีมาก็หนีไม่รอดนะครับนางเลยตัดสินใจสุ่มผู้ชายมามั่วๆเลยละกันแล้วก็บอกว่าหนูจะแต่งงานกับคนคนนี้ค่ะซึ่งผู้ชายที่เธอสุ่มมั่วๆไปนั้นเขาคือศัตรูของนางในไทม์ไลน์ก่อนแต่เขาดันกลับชอบนางเอกขึ้นมาจริงๆคือจะหนีซิทคอนแต่ดันมาเจอซิทคอนอีกทีเรียกได้ว่าสุดยอดจริงๆครับเพื่อนมึงเคยดูเรื่องนี้ปะอุซึมากิคืออะไรวะอุซึมากิอุซึมากินารุโตะไม่ใช่ไม่ใช่อุซึมากิที่เป็นอนิเมะผีอะอ๋อ ไม่เคยดูอะเดี๋ยวกูเปิดให้ดูเอาไหมได้ขอดูหน่อยว่ามันน่ากลัวแค่ไหน ถ้าให้พูดถึงอนิเมะ romance ในซีซั่นก่อนเราก็มีอนิเมะอย่างคุณอาเรียและรักครั้งนี้มีคนนกเยอะไปไหมนะครับแต่ว่าในซีซั่นฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยเราก็มี Blue Box มึงขึ้นผิดโลโก้เพื่อนอ๋อโทษที Blue Box อนิเมะ romance ที่กระแสแรงที่สุดในซีซั่น Fall รวมถึง visual และแอนิเมชันของอนิเมะมันก็ดีมากๆดีจนไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายนะครับโดยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเด็กหนุ่มคนนึงที่เขามักจะมาฝึกซ้อมแบดมินตันในตอนเช้าแต่มันจะมีรุ่นพี่คนนึงที่จะมาฝึกซ้อมบาสก่อนเขาเสมอซึ่งมันก็เลยเป็นแรงผลักดันให้เขาเนี่ยอยากมาโรงเรียนเช้าๆเพื่อฝึกซ้อมกีฬามากขึ้นและเพื่อจะได้เจอหน้าเธอคนนั้นนะครับตอนที่ผมดูเรื่องนี้ครั้งแรกเนี่ยผมก็รู้สึกได้เลยว่าไอตัวพระเอกเนี่ยแม่งเหมือนกูเลยนี่ว่ะ feel ประมาณว่าตัวเองเนี่ยเป็นได้แค่หมาวัดแต่อยากจะคบกับดอกฟ้านะครับก็เลยทำเรื่องน่าอายไปแล้วตัวเองก็รู้สึก cringe เองเหมือนมึงด้วยเพื่อนอะไรกูไม่มีหรอกเรื่องรักใครๆอ่ะจะให้กูแฉมึงไงนี้ได้ไหม พา เมื่อกี้มึงจะพูดอะไรนะ กูถามว่าเมื่อกี้มึงจะพูดอะไรนะ คือมันเป็นอนิเมะที่สะท้อนวัยรุ่นสุดๆ แถมมันยังสอนให้รู้ด้วยว่าการที่เราจะทำอะไรสำเร็จได้เนี่ย เราต้องตั้งเป้าหมายก่อนนะครับ แล้วเราต้องการกำลังใจจากคนอื่นด้วย อย่างเช่นนางเอกเนี่ยเขาเคยพลาดในการแข่งบาสเกตบอลระดับประเทศนะครับ นางเอกเขาก็เลย reset ตัวเองและเริ่มฝึกฝนตัวเองให้เก่งขึ้นกว่าแต่ก่อน ถ้าเรายังยึดติดอยู่กับอดีตเนี่ย เราจะเดินหน้าต่อไปไม่ได้นะครับ และพระเอกก็คอยให้กำลังใจนางเอก อีกทั้งยังทำให้เขามีแรงผลักดันในการไปแข่งระดับประเทศ เช่นเดียวกับคนที่เขารักนะครับ ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้สามารถผสมผสานระหว่างความรักกับกีฬาออกมาได้ลงตัวสุดๆ บอกเลยว่าเรื่องนี้คือ peak อนิเมะ romance อย่างไม่ต้องสงสัยเลย เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมแนะนำให้ดูเป็นอย่างมาก ใครที่ชอบแนวนี้เนี่ยบอกเลยว่านอนฟินจิกหมอนแน่นอนครับ บริษัทจำกัดแมจิรูเมียอนิเมะที่ถูกพูดถึงน้อยมากในซีซั่นนี้แต่งานดีสุดๆนะครับ เป็นเรื่องราวของตัวเอกที่ไปสมัครงานถึง 15 ที่ แต่ไม่มีบริษัทไหนอยากรับเธอเลย และเมื่อเธอไปสมัครงานบริษัทที่ 16 มันก็ได้มีปีศาจที่แอบแฝงอยู่ในบริษัทมานานเนี่ยได้ปรากฏตัวออกมา ทางบริษัทก็เลยโทรเรียกให้สาวน้อยเวทมนต์มาช่วยนะครับ เมื่อสาวน้อยเวทมนต์มาถึงก็ได้ตกใจมาก เพราะว่าตัวแม่งโคตรใหญ่ ตัวเอกก็เลยขอเสนอตัวไปช่วยกำจัดปีศาจกับสาวน้อยเวทมนต์นะครับ ด้วยความช่วยเหลือของตัวเอกทำให้สาวน้อยเวทมนต์สามารถกำจัดปีศาจได้อย่างง่ายดาย ด้วยเหตุนี้สาวน้อยเวทมนต์ก็เห็นว่าเด็กคนนี้แม่งเก่งว่ะ ก็เลยเอามาเป็นเด็กฝึกงานในบริษัทสาวน้อยเวทมนต์เลยละกัน จากคนตกงานสู่สาวน้อยเวทมนต์ว่าซ่าน โรแมนเรื่องนี้ทำไปแล้ว โรแมนเรื่องนี้ก็ทำไปแล้ว โรแมนเรื่องนี้ ยังไม่ได้ทำ เดี๋ยวก่อนนะ มึงเป็นโรแมนจริงๆเหรอวะ เป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มสาวทั้งสองคนนะครับที่ทางบ้านเนี่ยเป็นตระกูลยากุซ่าทั้งคู่ ซึ่งนางเอกเนี่ยก็ได้ถูกบังคับให้แต่งงานกับพระเอก โดยที่นางเอกไม่เต็มใจนะครับเขาเลยด่าทอนางเอกแล้วบอกให้นางเอกเนี่ยไปหาเงินทางร่างกายให้เขาหน่อย นางเอกได้ยินอย่างนั้นก็เลยโกรธนะครับ สรุปนางเลยไปขายมาจริง ฮะ ขายอะไรวะเพื่อน
腎臓片方400万。
แล้วมึงจะขายไตทำเหี้ยอะไร เมชาอูเดย์อนิเมะหุ่นยนต์จักรกลเพียงหนึ่งเดียวประจำซีซั่นที่บอกเลยว่าแอนิเมชันคือโคตรดี โดยเรื่องนี้พระเอกเนี่ยเขาได้พบกับสิ่งมีชีวิตรูปร่างเครื่องจักรแขนปริศนานะครับและเครื่องจักรนั้นเนี่ยมันก็ได้ผสานกับเสื้อฮู้ดพระเอก ซึ่งตั้งแต่ที่เขาได้ครอบครองเครื่องจักรแขนนั้นเขาก็โดนตามล่าจากทุกทิศทางเลย แต่ที่ผมอยากรู้คือทำไมแอนิเมชันของเรื่องนี้มันถึงดีจัง เหมือนกับว่ามันใช้เวลาทำนานมากเลยนะ ก็มันทำนานมากแล้วไง ฮะ จริงเหรอ จริงดิ มึงไปดูวันปล่อย trailer ของเรื่องนี้ดู ไอ้เชี่ย8 ปีที่แล้วเลยเหรอ เดี๋ยวนะ 8 ปีที่แล้ว 8 ปีที่แล้ว 8 ปีที่แล้วพวกเรากำลังทำอะไรกันอยู่วะ
เดซีแบงค์ผู้ปิดทองหลังพระคุยอยู่ด้วยกันครับ
ผมชื่อป๊อกแป๊ก
เรารักนะครับน้องป๊อกแป๊ก
เลย
Hi Hi ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปสรุปอนิเมะฤดูใบไม้ร่วง 2024 เป็นยังไงบ้างครับทุกคน บอกเลยนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยผมตัดนานมากเลยนะครับ แต่ว่าผมก็รู้สึกสนุกกับมันมากเช่นกัน ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปยาวอนิเมะคลิปแรกของช่องเราเลยนะครับ ไม่รู้ทุกคนจะชอบกันหรือเปล่านะ ถ้ากระแสตอบรับดีเนี่ยผมอาจจะมาทำอนิเมะ Winter 2025 อีกนะครับอนิเมะ Winter ที่ผมรออยู่เนี่ยก็จะมีสกาโมโตเดย์นะครับแล้วก็เมื่อคู่กัดตัวร้ายกลายเป็นภรรยาหวานใจนะครับบอกเลยว่าซีซั่นหน้าเนี่ยเดือดแน่นอนสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ในปี 2024 นะครับก็ขอให้ปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่ดีของคุณ ส่วนคนที่ดูคลิปนี้ในปี 2025 ก็ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีของคุณเช่นกันครับ ถ้าอย่างนั้นคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ Winter 2025 มั้งนะ สวัสดีครับ